สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเอาเครื่องสำอางที่ชอบตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ปี 56 นะคะ มีน้องคนนึงเข้าไปทวงถามใน Facebook นะคะ เราลืมแล้วว่าเคยทำคลิปนี้ตั้งแต่ปี 55 ของที่แบบชอบที่สุดนะคะ ปี 56 มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันคลิปนี้ยาวแน่ๆค่ะ เราพูดเสียงเบาหน่อยนะ เพราะว่ามีญาติมาบ้านนะคะ พูดเสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราแอบทำคลิปเนาะ ก็อันแรกเลยแล้วกันนะคะ คลิปนี้ค่อนข้างยาวหน่อยนะ ก็อันแรกเลยจะเป็นเดอร์มาพรค่ะ อันนี้เป็นน้ำยา จริงๆมันเป็นสบู่เหลวสำหรับแบบของเด็กอะนะคะ เอาไว้อาบน้ำสระผมอะไรเงี้ย เราเอามา ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น เข้าใจใช่ไหม นั่นแหละ ไม่ต้องไปซื้อน้ำยาแบบว่า ล้างจุดซ่อนเร้นราคาแพงๆนะคะ ใช้อันเนี้ยขวดสีเหลืองๆเงี้ยนะคะ ก็ ใช้มาตั้งนานแล้ว ก็คือชอบที่สุดในปีที่แล้วนะคะ ก็นั่นแหละนะ ทีนี้มาถึงอีกอันหนึ่งก็เป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะของลาเนสนะ กลิ่นมันหอมดี วิธีใช้ของเราก็คือสเปรย์พ่นกับ พับฟองน้ำแล้วก็ ใช้กับแป้งผสมรองพื้นนะคะ ก็มันจะทำให้เครื่องสำอางที่แบบ มันติดทนนานแล้วมันเป็นธรรมชาติดีก็เลยชอบตัวนี้ที่สุดนะคะ ทีนี้มาถึง ไม่มีที่วางเราก็เลยโยนนะ ขออภัยนะคะที่โยน อันเนี้ยมันก็คือ ที่จริงๆเพิ่งจะได้มาเมื่อช่วงปีใหม่ แต่ว่าชอบมันที่สุดเลยก็คือว่ามันเป็น ที่เช็ดเครื่องสำอางรอบดวงตาแล้วก็ริมฝีปากนะคะ มันหลุดง่ายดีนะ อันเนี้ยของเมลลินนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ซื้อที่เจ๊เล้ง159 บาทนะคะ ที่ไหนก็มีขายนะ มันดีที่สุดเลย คือสุดยอดเลย อันนี้ก็คือออกเร็วดีประมาณนั้น แบบเครื่องสำอางแบบมาสคาร่าที่ติดทนนานๆประมาณนั้นนะ มันจะ ติดทนนะประมาณนั้น มันจะหลุดง่ายดี ก็เลยชอบอันนี้ที่สุดนะคะทีนี้มาถึงเบสเขียวนะ คือเราหยิบอันไหนได้เราก็จะพูดนะคะ ไม่ได้เรียบเรียงอะไรเลย อันนี้คือเบสเขียวของ The Face Shop นะคะ ก็ปีที่แล้วก็ใช้มานานสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ก็มันเบาดีก็คือว่าลงกันแดดเสร็จแล้วก็ ก่อนที่จะลงรองพื้นหรือว่า BB เราก็จะลงตัวเนี้ย มันเบาดีแล้วก็มันทำให้หน้าเราเนียนขึ้นนะคะ เป็นเบสเขียวที่ เราชอบที่สุด แล้วก็จะมีเบสเขียวของ ทิ้งไปแล้วอ่ะ ของเวลคอร์ดอ่ะ เบสเขียวตัวนั้นก็ดี ตัวนั้นจะไม่เบา แต่ว่ามันจะหนักๆหน่อย แต่ว่าใช้แล้วมันปิดรูขุมขนดี ก็จะชอบตัวนั้น ตัวนั้นทิ้งไปแล้วยัง มันหลอดเล็กๆ มันขาดตลาดนะคะ ยังหาซื้อไม่ได้ ทีนี้มาถึงอันต่อมา อันนี้จะเป็นของ เป็น blush on ของ มันเป็นของอะไรเดี๋ยว Oriental Princess นะ เราชอบเพราะว่ามัน อายแชโดว์ไม่ต้องดูนะ ก็คือดู blush on ของมันนี่ มันจะเป็นลักษณะนี้ ไปดูได้ที่ร้านOriental Princess นะ ก็คือที่เราชอบก็คือว่ามันติดผิวดี และที่สำคัญก็คือว่า มัน มันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าหน้าแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะวาวๆฉ่ำๆนิดนึงเหมือนทาแล้วเกลี่ยลงไปแล้วเหมือนกับผิวเราสุขภาพดีประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้นแหละ แล้วทีนี้มาถึงแป้งผสม อันนี้ไม่ได้แป้งผสมรองพื้นค่ะ มันเป็นแป้งอัดแข็งธรรมดานะคะ ใช้แล้วมันดูแบบเป็นธรรมชาติดี มันติดผิวดีไม่ทำให้เราเป็นสิวนะ อันนี้ของแม็กนะ ก็ทำหล่นหลายครั้งแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่แตก ก็คือคุณภาพเขาดีจริงๆค่ะ แล้วก็ใช้ดีด้วยนะ แต่ว่ามันใช้ไม่หมดสักที เนื่องจากว่าเรามีเครื่องสำอางเยอะนะคะ แต่ว่า ของแม็กนะ ก็คือใช้ออกมาแล้วมันดูเป็นธรรมชาติดีนะคะ ก็เลยแบบว่า ชอบที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าทำหล่นหลายครั้งแล้วคือตลับมันก็ยังดีอยู่นะคะ แต่ดูแบบดูรูปลักษณ์ภายนอกดูธรรมดาบ้านๆนะ <laughs> นั่นแหละ แล้วทีนี้มาถึง shading นะ อันนี้ มันเป็นตัวทำหน้าเรียวเป็น shading ของคาทิกนะคะ คาทิกนะ อันนี้ราคาอยู่ที่200กว่าบาทนะ เราซื้อที่ไหนก็จำไม่ได้แล้วล่ะ ใช้จนเป็นหลุมหมดแล้ว แต่ว่ามันจะแตกก็คือไม่ได้ทำหล่นนะ ก็คือเปิดเข้าเปิดออกมันแตกของมันเองอะค่ะ ก็ยังไงอะ มันใช้แล้วมันแบบ มันติดผิวดี มันไม่ได้เป็นแป้ง มันไม่ได้เป็นฝุ่นเป็นแป้งนะคะ ก็คือมัน ก็คือ shading ทำหน้าเรียวแหละ เอาไว้ทำหน้าเรียวนะ <laughs> นั่นแหละชอบ ตัวนี้ที่สุด มันจะออกแบบเป็นเนื้อ matte ๆหน่อยอะค่ะ มันไม่ได้เป็นฝุ่น ทีนี้มาถึงอันต่อมาก็คือว่า อันนี้จะแพงหน่อยของ Bobbi Brown แต่ว่าเราชอบที่สุดเพราะว่ามัน ใช้จนเป็นหลุม แล้วคิดว่าจะพยายามใช้ให้หมดภายในปีนี้ค่ะ เพราะซื้อมานานแล้วนะ คือมันไม่ได้เป็นแป้ง มันติดดีแล้วก็ไม่ทำให้แบบเราเป็นสิวอุดตันนะคะ ใช้ดี ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้ 1,500 1,600 ประมาณนี้ค่ะ ก็ทำหล่นหลายครั้งก็ตลับมันก็ยังดีอยู่ แล้วก็ มันก็ไม่แตกนะ ก็คือคุณภาพของเขาดีจริงๆ ก็เลยชอบตัวนี้ที่สุดเลยนะคะ ทีนี้มาถึง ตัวนี้เป็นของชีเน่นะ เป็นตัวแบบที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ ใช้มาหลายตลับแล้ว แต่ว่ามันตลับมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็คือมันจะหักง่ายนะ ตัวเนี้ย ไอตัวแบบสีอ่อนสุดเนี่ย คือเอาไว้ทำ shading ตรงสันจมูกตรงเนี้ย ทำให้แบบเรามีดั้งมากขึ้นอ่ะ สีสุดท้ายเนี่ย สีอ่อนตรงเนี้ยทำออกมาแล้วสวยมาก แล้วมันจะมี3สีผสมกันไงคะ นั่นแหละ ทีนี้มาถึงไอ้ตัวเนี้ย วิธีใช้ของเราก็คือตัวนี้มันจะเป็นที่เขียนคิ้วแบบน้ำนะของ Canmake ราคาอยู่ที่300กว่าบาท เราใช้มาหลายอันแล้วคือใช้แล้วชอบอ่ะ ก็คือเอาไว้วาดโครงคิ้วแล้วก็ลงแบบฝุ่นของชิเน่เมื่อกี้เนี่ย วาดโครงก่อนเติมหางก่อนที่มันแบบเราไม่มีหางคิ้วเราไม่มีหางคิ้วนะคะ เราจะเติมหางก่อนแล้วก็ลงแบบฝุ่นทับ มันสวยดีมันเหมือนกับว่าคือเราทำทุกวันแล้วมันจะชินไงคะ นั่นแหละ ทีนี้มาถึง อันไหนอีกอ่ะ อันนี้เป็นแป้งนะคะ เป็นแป้งโซลิกนะ เป็นแป้งผสมรองพื้น เราชอบตัวนี้เนื่องจากว่ามันผสมรองพื้นน้อย แล้วเวลาวันไหนใช้ตัวเนี้ย คนจะถามว่าทำไมหน้าเนียนจังเลยใช้ของอะไร อันนี้เป็นของเกาหลีนะคะ เวลาใช้ก็คือเขาจะเปิดหมุนอย่างเงี้ย แล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างงี้ เนี่ยมันจะมีฟองน้ำแล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือใช้แล้วมันเนียนดีนั่นแหละมันผสมรองพื้นผสมน้อยแล้วมันก็ติดทนประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครหาซื้อยากก็ไปซื้อของมิสทีนก็ได้ที่เป็นรูปโบอ่ะเป็นตลับที่ใครโฆษณานะชมพู่โฆษณาหรือเปล่าที่เป็นตลับรูปโบอ่ะใช้แล้วเหมือนกันอันนั้นแบบ อันนั้นไม่ใช่แป้งผสมรองพื้นแต่ว่าอันนี้ผสมรองพื้นแต่ผสมน้อยใช้แล้วมันเบาดีนะไม่เป็นสิวอุดตันก็เลยชอบทีนี้มาถึงรองพื้นสูตรน้ำที่ตัวนี้เป็นของเคสนะคะเป็นสูตรน้ำที่แบบว่าทาลงไปสักพักหนึ่งมันก็จะกลายเป็นแป้งก็คือไม่ต้องลงแป้งซ้ำอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยเราชอบมากเลยก็คือว่ามันใช้แล้วมันก็ไม่เป็นสิวอุดตันนะคะก็คือแบบ เวลาเหงื่อออกมันก็ไม่เป็นคราบนะบางคนบอกว่ามันเป็นคราบแต่ว่าเราใช้แล้วมันไม่เป็นคราบแต่ว่าเรารู้สึกว่าใช้แล้วหน้ามันผ่องมันเนียนดีก็เลยชอบตัวนี้ที่สุด ทีนี้มาถึง อันนี้นะคะจะเป็นคอนซีลเลอร์สำหรับแต้มสิวนะแบบหรือว่าแต้มรอยดำแบบบนใบหน้าคือใช้แล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ของอันนี้เป็นของ Intuit นะคะเอาไว้แต้มสิวคือ พอกบรอยสิวปุ๊บมันจะไม่ทำให้เราเกิดสิวซ้ำ มันจะไม่ทำให้เราเกิดสิวขึ้นมาอีกประมาณนั้นก็คือมันติดผิวดีติดทั้งวันนะคะคือลงตัวนี้เสร็จแล้วก็ลงแป้งทับได้เลยก็คือว่า มันเหมือนกับยังไงอ่ะมันแบบเน้นจุดเน้นเป็นจุดๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละมันแห้งๆดีอะค่ะแบบคอนซีลเลอร์บางยี่ห้อมันจะแบบว่ามันจะเป็นน้ำๆไม่ค่อยติดผิวใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันใช้ดีค่ะ ทีนี้มาถึงอันเขียนคิ้วอันนี้เป็นของ Etude House นะคะก็ใช้มานานแล้วเป็นลักษณะนี้เป็นหัวอย่างนี้ <laughs> นี่แหละก็ดีก็แล้วกันอันนี้เราใช้เบอร์อะไรวะเบอร์03คือสีเดียวกับสีผมเรานะคะอันนี้ก็เป็นคอนซีลเลอร์ของOriental Princess นะมันจะเป็น3หลุมอย่างนี้นะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ 200-300 ไม่แพงค่ะก็จะเป็น สำหรับ เมื่อก่อนเราจะใช้สีนี้บ่อยก็คือสีเข้มสุดเอาไว้ปกปิดรอยกระบริเวณหน้านะคะก็บางทีสีอ่อนสุดก็ไว้ใช้แบบใต้ตาก็คือมันติดผิวดีแล้วก็ราคาก็ถูกดีด้วยนะมีตั้ง3หลุมนะคะก็นั่นแหละมันใช้ดีแล้วก็ คือมันปกปิดพวกบริเวณกระตรงกลางหน้าของเราอะแบบได้ดีทีเดียวแหละ ทีนี้มาถึง ตัวนี้เป็นของ Seventeen นะเป็น primer ค่ะก็เป็น primer ที่ ก่อนที่จะลงรองพื้นหรือว่ารองพื้นที่แบบเป็นแป้งนะก็บางทีเราใช้ตัวนี้ผสมกับ กันแดดที่มันเหนืดเกลี่ยยากๆนะคะเราผสมกันแบบนิดเดียวแค่นิดเดียวพอนะคะแล้วก็ลงกับผสมกับ ครีมกันแดดอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราเกลี่ยง่ายแล้วมันทำให้เครื่องสำอางติดทนด้วยคือลงไปสักพักหนึ่งอ่ะค่อยๆเกลี่ยนะคะมันจะกลายเป็นน้ำอะไรประมาณนั้นก็เลยชอบตัวนี้ของ Seventeen นะ ทีนี้มาถึงอันนี้เป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาได้ก็คือมันจะเป็นลักษณะหัวแปรงแต่ว่าเราตัดหัวแปรงออกไปซื้อได้ที่ร้านบูธนะคะแต่ดีมากๆเลยก็คือแบบสามารถเป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาได้มันไม่เป็นคราบบริเวณใต้ตาค่ะก็คือแบบ ชอบตรงที่ว่าคือที่สาเหตุที่เราตัดแปรงมันออกขี้เกียจล้างค่ะแล้วก็ถ้าเราไม่ล้างมันก็จะมีกลิ่นอับใช่ไหมก็เลยแบบว่าตัดแปรงออกแล้วก็เวลากดมันจะเป็นแบบรูปแบบกดๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีครีมออกมาเห็นไหมเห็นไหมนั่นแหละเราขี้เกียจล้างเราก็เลยแบบใช้วิธีนี้ดีกว่ามันสามารถแบบเป็นไฮไลท์บริเวณนี้อะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรประมาณนี้ <laughs> นะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาเลย <laughs> อันเนี้ยมันเป็น ที่เช็ดเครื่องสำอางที่ไม่ต้องใช้สำลีเช็ดซ้ำนะคะก็คือคล้ายๆของ Biore นะแต่อันนี้ยี่ห้อ Softymo นะคะเป็นcleansing สำหรับเช็ดเครื่องสำอางแล้วก็ล้างหน้าทีเดียวจบก็คือไม่ต้องใช้สำลีเช็ดซ้ำมันจะทำแบบช่วยในเรื่องของการลดเลือนลดริ้วรอยนะเวลาเราเช็ดเครื่องสำอางเสร็จแล้วเราก็ใช้สำลีเช็ดซ้ำเนี่ยมันช่วยเพิ่มริ้วรอยเร็วขึ้นนะคะตัวนี้คือเราชอบตรงที่ว่าเวลาซื้อดูนิดนึงนะมันจะมีแบบขวดลักษณะเนี้ยคล้ายๆกับ ที่ล้างมืออะ <laughs> มันคล้ายกันเวลาเราซื้อเราก็อ่านหน่อยว่าอันนี้ มันจะเป็นที่เขาจะเขียนว่า Softymo Speeding Cleansing อะนะคะก็คือแบบ คือกดออกมามันจะเป็นฟองเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่าที่เราชอบที่สุดนะเห็นไหม มันจะเป็นฟองเงี้ยแล้วก็ลูบลูบนวดนวดที่ใบหน้านะคะเครื่องสำอางมันจะหลุดลอยออกมาแล้วเราก็ล้างหน้าเสร็จทีเดียวคือมันใช้แล้วมันไม่ได้ทำให้หน้าเราแห้งมากก็เลยชอบตัวนี้ที่สุดนะมันชื่อว่า Softymo อันนี้ไม่ได้ซื้อเองหรอกค่ะไปเอาของเพื่อนมาใช้คือเพื่อนบอกว่าใช้ดีก็เลยกิ๊กกิ๊กเขามาใช้อะไรประมาณนั้น เช็ดไม่มีที่เช็ดเช็ดตรงนี้ ทีนี้มาถึงอันต่อมาอันนี้เป็นของ Oppo นะคะเป็นแผ่นเช็ดเครื่องสำอางรอบดวงตาใช้มาหลายตลับหลายกระปุกแล้ว ใน กระปุกเนี่ยมันจะมี100แผ่นนะก็เขาขายอันประมาณอันละ100อะค่ะนะเต็มที่ก็ไม่เกิน120อะไรอย่างเงี้ยก็มันน้ำมันเยอะดีคือเช็ดแบบบริเวณรอบดวงตามันก็หลุดโอเคหลุดง่ายดีก็เลยชอบตัวนี้ใช้มานานแล้วนะ ยี่ห้อ Oppo นะคะ ทีนี้มาถึงมัสคาร่าที่แบบว่าลงน้ำแล้วแบบว่าเล่นสระว่ายน้ำแล้วมันก็ไม่หลุดอันนี้มัสคาร่าของ Estee Double Wear นะคะก็ตัวเนี้ย มันจะเน้นยาวมากกว่านะก็คือแบบปัดบริเวณใต้ตาแล้วแบบเนี่ยดูลักษณะหัวแปรงก็คือมันกันน้ำดีทนมากๆเลยนะคะแล้วก็แบบ ปัดบริเวณ ขนตาล่างอะไรอย่างเงี้ย มันใช้งานง่ายประมาณนั้นก็เลยชอบตัวนี้ที่สุดทีนี้มาถึง อายไลเนอร์บ้าง อันนี้อายไลเนอร์อันนี้ดินสอเขียนขอบตาของ Etude นะถ้าใครแบบว่าแบบขอบตาแบบว่าแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่น้ำมันเยอะๆอะจะเอาไม่อยู่แต่ว่าเราใช้แล้วเราไม่เป็นแพนด้านะคะคือมันเกลี่ยง่ายมันเร็วดีอะมันนิ่มอะมันไม่ทำร้ายดวงตามากจนเกินไปก็เลยชอบตัวนี้ เป็นดินสอเขียนขอบตาของ Etude อันนี้ก็ดินสอเขียนขอบตาเหมือนกันอันนี้เป็นของซิวาน่าก็คือใช้ดีมากเลยแท่งละ100นะเราใช้มานานหมดก็ซื้อใช้ต่อซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกมีน้องแฟนคลับนะคะเขาส่งมาให้ลองแล้วเราลองแล้วก็ติดใจก็เลยหาซื้อมาใช้ตลอดแต่ว่ามันจะหมดเร็วแต่ว่ามันเหนียวความเหนียวของมันมันจะทำให้แบบว่า เราไม่เป็นแพนด้าประมาณนั้นนะแล้วมันไม่ต้องเหลาอ่ะใช้ดีก็เลยชอบตัวเนี้ยเป็นลักษณะแท่งอย่างนี้แหละ ถูกแต่ดีอ่ะ อันนี้ชอบมากแนะนำเลย ทีนี้มาถึงมัสคาร่าอันเนี้ย จริงๆจะทิ้งไปแล้วล่ะไปรื้อมาในถังขยะ มันเป็นมัสคาร่าของคอลเลคชัน 2000 นะคะ ก็ คือเราชอบที่ว่ามันจะเน้นทั้งหนาทั้งยาวนะ มันปัดขนตาล่างแล้วแบบ คือเยอะจัดเต็มเลยอ่ะ ก็เลยชอบตัวนี้นะ มันก็ไม่เป็นแพนด้าด้วยก็เลยชอบนะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ แต่มันดีอ่ะ ทีนี้มาถึง อายแชโดว์เนื้อครีมของ Oriental Princess นะ อันนี้ไม่ได้ซื้อเหมือนกันไปเอาของเพื่อนมาใช้ ก็เห็นว่ามันใช้ดีนะคะ ก็เลยเอามาให้ดูว่าเราชอบที่สุดใช้ตัวนี้ที่สุด ใช้ตัวนี้บ่อยที่สุดก็คือว่าเราจะใช้เป็น อายแชโดว์ base ก็คือ ใช้สีขาวเป็นบริเวณหัวตาได้อะไรเงี้ย เป็น อายแชโดว์ base ก่อน แล้วก็ลง อายแชโดว์แบบฝุ่นทับลงไปนะ มันสวยดีอ่ะ อันนี้ก็ทำเป็น smoky ได้ เดี๋ยวทาให้ดู อันเนี้ย สีมันสวยแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลย แล้วก็ทาขอบตาล่างอะไรเงี้ย สวยดี ลองไปหาซื้อดูนะคะ อันนี้ไปจิกของเพื่อนมาใช้ เราไม่ได้ซื้อเอง ทีนี้มาถึงอันนี้เป็นลิปเนื้อ matte นะคะ ก็คือมันเป็นแบบครีมนั่นแหละ ครีมพับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นลิปครีมนะคะ ก็คือทาสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะกลายเป็นเนื้อ matte ทันที สีชมพูเราชอบ อันเนี้ย เนี่ย ก็คือ บางทีแบบว่าตอนทาสักพักหนึ่งช่วงบ่ายๆ มันอาจจะแบบปากทำให้ปากเราแห้งบ้าง แห้งมาก แต่ว่าเราก็ชอบตรงที่ว่า มันทาออกมาแล้วมันเก๋อ่ะ มันสวย ก็คือทาแล้วแบบเป็นเนื้อ matte ทันทีเลยนะคะ ก็เลยชอบตัวนี้ อันนี้เป็นของ คอลเลคชัน 2000 นะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาเป็นลิปสติกที่แบบติดทนแบบสุดๆ โคตรๆเลย เป็นของ MTI ค่ะ ก็คือจะต้องใช้Eye Remove ที่ลบเครื่องสำอางโดยเฉพาะนะคะ บริเวณริมฝีปากมันถึงจะออก คือ มันติดทนมากๆ คือประมาณว่าจูบแล้วก็ไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ย คุณภาพดีจริงๆของ MTI นะคะ ราคาอาจจะ เราซื้อที่ศูนย์ประชุมมา 200 กว่าบาทหรือยังไงจำไม่ได้นะคะ ก็อาจจะหาซื้อยากหน่อยแต่มันดีอ่ะ มันติดทนดีชอบ ทีนี้มาถึงอันนี้เป็นอายไลเนอร์แบบ glitter นะ ก็คือแบบว่าไปเที่ยวกลางคืนใช้ตัวเนี้ย มันเก๋มาก มันสวยมากเลยอะ เริ่มแห้งแล้วล่ะ ก็คือเป็นอายไลเนอร์แบบเรากรีดขอบตา เอ้ย กรีดอายไลเนอร์สีดำเสร็จปุ๊บ แล้วก็ลงตัวนี้ทับนะ สวยมากๆเลย เราชอบ แล้วก็ มันก็ไม่ได้ร่วงนะ มันมีอายไลเนอร์แบบ glitter แบบเนี้ย บางยี่ห้อที่ใช้มาแล้วร่วง แต่ตัวเนี้ย 2 ตัวเนี้ยเป็นของคอลเลคชัน 2000 นะคะ คือใช้ออกมาแล้วดีมากๆ สวย แล้วก็ วิ้งวิ้งอ่ะ สวยดี ชอบ ทีนี้มาถึงอายไลเนอร์อีกตัวหนึ่งที่เราชอบมากที่สุดเลยก็คือเป็นของ มิทีนนะคะ เป็นยี่ห้อที่พลอยเขาโฆษณา มันจะมีลูกปืนเงี้ย ก็คือก่อนจะใช้ก็เขย่าก่อน แล้วก็มันดำสนิทดี หัวแปรงลักษณะหัวแปรงของมันก็มันเป็นแบบแปรงอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆเรียวๆ คือพอใช้ มันมีนะอายไลเนอร์ลักษณะนี้บางยี่ห้อ พอใช้สักพักมันจะเลือนๆไม่ค่อยติด แต่อันนี้มันไม่เป็นไม่แพนด้า แล้วก็ไม่เลือนระหว่างวัน ก็เลยชอบ และสีดำสนิทใช้งานง่ายค่ะ ราคาก็ถูกด้วยนะ ทีนี้ก็มาถึงอันนี้ก่อนละกัน อันนี้เป็นอายแชโดว์แบบ shimmer อ่ะ มันจะเป็น shimmer แบบละเอียดละเอียดอ่ะ เราชอบมากเลย เดี๋ยวจะไปหาซื้อสีอื่นมาใช้อีกนะ เนี่ยสวยมากเลย กระปุกลักษณะนี้ราคาจำไม่ได้ซื้อมานานมากแล้วก็ใช้ไม่หมดสักทีนะ แต่เราชอบมากที่สุดเลย ก็คือลงอายแชโดว์แบบเนื้อครีมเสร็จก็ลงตัวนี้ทับนะ สวยมาก มันแบบวิ่งวิ่งดีนะคะ ทีนี้มาถึงอันนี้เป็น ของ Benefit นะอันเล็กๆ เราเคยแบบ give away ไปหลายหลายคนแล้วนะอันเนี้ยเป็น เขาเรียกว่าอะไร eye primer อ่ะเป็นสามารถเป็น ใช้เป็นไฮไลท์หรือว่าบริเวณ เป็นรองพื้นเปลือกตา ก็คือทำให้สีของอายแชโดว์แบบ ชัดขึ้นนะคะทำให้สีมันสวยแล้วก็ติดทนนาน เป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาได้ ก็คือไม่เป็นคราบ เราก็เลยชอบตัวนี้ซื้ออันเล็กๆอย่างนี้ใช้หมด อันเล็กๆแค่นี้ใช้นานมากๆเลย ก็คือมันใช้แค่บริเวณแบบเล็กๆใช่ไหมมันไม่ใช่รองพื้นก็เลยแบบว่าชอบตัวนี้ที่สุดเลย ทีนี้มาถึงลิปสติก อันนี้เป็นของแมปค่ะ ติดทนนานแล้วก็ไม่ทำให้ปากเราดำ สีนี้นะ สี Russian Red นี่แหละ สีนี้ <laughs> เราชอบมากเลย สีมันติดทนแล้วก็สีก็สวยดีก็เลยชอบที่สุด ทีนี้มาถึง อายไลเนอร์แบบเนื้อครีมนะ แบบเนื้อครีม อันนี้จะเป็นซื้อได้ที่ร้านบูธเป็นของโบทานิกนะคะ เราซื้อตอน1แถม1ก็คือบอกว่าจะบอกว่ามันดียังไง คืออายแชโดว์เนื้อครีมแบบยี่ห้ออื่นๆ มันใช้แบบ 5 เดือน 6 เดือนมันก็หมดอายุแล้วก็คือแข็งแล้ว แต่ตัวเนี้ยใช้เป็นปีก็ยังแบบใช้ได้อยู่ คือซื้อมาแล้วคุ้มมันใช้ได้นานก็เลยชอบตัวนี้ที่สุดนะ นั่นแหละ แล้วก็ไม่แพนด้าด้วย <laughs> อันต่อมาเลยก็จะเป็น lip tint ของ Beauty Cottage นะคะ อันนี้เป็นของ Beauty Cottage นะ ก็คือมันติดทนดีแล้วก็มันเกลี่ยง่าย เนื้อมันนุ่มแล้วก็กลิ่นหอมๆ สามารถใช้แบบที่แก้มได้อะค่ะ ก็เลยชอบที่สุดเลย ราคาจำไม่ได้นะ ซื้อมานานแล้ว อันนี้เป็นมาสคาร่าคิ้วของซิวาน่านะคะ ใช้จนแบบว่า ด้ามมันหายไปไหนไม่รู้ ก็คือเป็นมาสคาร่าย้อมคิ้วอะของซิวาน่าแหละ ชอบที่สุดนะคะ อีกอันนึงก็เป็นกาวติดขนตา จะมีอยู่2ตัวที่เราชอบตอนนี้แล้วก็ใช้ทุกวันนะคะ อันนี้จะติดกระเป๋า ส่วนอันนี้จะใช้ที่บ้านอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นของ MTI ราคาอยู่ที่ 200-300 อะไรประมาณนี้ ก็คือกาวแบบมันติดมันเหนียวดีประมาณว่านั่งวินมอไซค์แล้วมันไม่หลุดก็เลยชอบตัวนี้ที่สุดเลย คือเวลาแบบเราดึงขนตาออกแล้วเราก็ดึงออกมามันจะออกมาเป็นเส้นๆเลยนะคะ ก็คือมันติดทั้งวันแหละ มันไม่มีหลุดนะคะ คุณภาพเขาดีจริงๆ อีกอันนึงก็จะเป็นของไบโจนะ อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ก็ไปหาซื้อได้ที่เซ็นทรัลบริเวณ ชั้น gift shop อะไรประมาณนั้น ราคา 115 บาท เหนียวดีมากๆเลยลองดูนะคะ เราจะติดใจเราชอบมาก ทีนี้อันสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นอายไลเนอร์ของเมลินดานะ ดูลักษณะหัวแปรงของมันนะคะ อ่ะหัวแปรงของมันจะเป็นแบบฟองน้ำไม่ใช่ปลายพู่กันนะ เป็นฟองน้ำไม่แพนด้าแล้วก็เขียนง่าย คือเขียนเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่ได้เนี่ยดูให้ดูอีกครั้งหนึ่งชัดๆ ก็คือราคาถูกแต่ดีอ่ะคือลักษณะกล่องของมันจะเป็นแบบกล่องแบบพลาสติกใสๆนะแบบให้ดูชัดๆแล้วลองไปหาซื้อดูแล้วจะติดใจเหมือนเรา คือดำสนิทแล้วก็ ใช้ดีมากนะคะ เป็นหัวฟองน้ำที่แบบว่านิ่มอ่ะไม่ทำไม่เจ็บตาอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมใครมีคำถามอะไรก็ไปถามใน Facebook นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ